ยังไงก็กราบสวัสดีสวีดัสมิตรสายนะฟันสลัดท่านวันนี้ก็อยู่จารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะ โอ้โหมันได้ลงมานานเลยนะ ไปปฏิบัติธรรมมานะนั่งปรงใจอยู่หลายวันอยู่ มาวันนี้ทุนสองร้อยบาทนะ มา เราขอแบบเฟี้ยวฟ้าก่อนเลย เป็นสองบาทก่อน อ้าว หวอวิวอจะโผล่มาเลยหรือเปล่าล่ะ เนี่ยเข้าแล้วเนี่ย เข้าแล้วเนี่ย อ๋อ เปิดมาก็ หลอม ไปสงัดสงแงหน่อย สงัดสงแงหน่อย เกมโจรนี่มันแบบ มีหลายภาคนะ มีหลายภาคหลายค่าย โอ้ วาย วาย สวย ไปต่อ งัดเซฟครับผม เดินทัวร์รอบโลก เงี้ยเปิดมาเกมนี้ได้ ฟรีเกมก็มันก็คือกำไรอะนะ เนี่ย เนี่ย เห็นปะ เออ หมุนหนึ่งหมุนด้วย สวย โคตรซิงโคตรวิ่งโคตรแซงโอ้โห ไปอีก หมุนสุดท้ายจะถึงฝันไหม อ่าเดี๋ยวผมหมุนต่ออีก ไป เปิดตู้ ขอเปิดตู้หน่อย โอ้โห หมดก๊อกว่ะ กำไร พอขึ้นเปิดมากำไรใช่ไหมอาจารย์ก็ชอบเอากำไรส่วนเนี้ย ไปเล่นเลย ไปลุยเลย อืม อือหือ โอ้ติดตัวเดียว อื้อฮือ เงียบว่ะ โอ้โห ติดอยู่สอง เอา อ๋อ มา อ๋อ เข้าอีกสักรอบหนึ่งได้ไหม กิ้ง ไม่ลงว่ะ อ่ะท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดติดตามและคอมเมนต์คลิปกันด้วยนะจ๊ะส่วนใครยังไม่อยู่ในกลุ่มนะ ในกลุ่มมีกิจกรรมแจกมากมายนะจ๊ะ ก็ปักหมุดอยู่ที่คอมเมนต์คลิปนะ เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะ ก็ตามตามมาตามกันด้วยนะ เออ อืม ลุยต่อ ลุยต่อไม่รอแล้วนะ <chuckles> อื้อหือ มันเงียบว่ะ อ้าว เอาลุ้นต่อ อือหือ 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 ไม่เข้า <chuckles> โอ้โห ไอเราก็ลุ้นเงิน โอ้โห ซะตั้งนาน เออ กดมือเอาก็ได้ เอ๊ะ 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 มา เข้าเบ็ดเก้า อื้อหือ เหลือแปดสิบเอ็ดบาทอะ พี่ดาว พี่ดาวจากกำไรอะ ถ้าใครอยากให้จานรีวิวกันหนังให้พีจีทุนเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ <coughs> อืม อื้อหือ <coughs> โอ้ยไอ มาบวกหมุนฟรีอีกหนึ่ง งัดเซฟออกมาต่อ อื้อหือสิบสองสวย อื้อหือ ของจริงบอกเลยตรงเนี้ยดู บึ้ม โอ้โหแปดเก้าเอ็ด บอกเลยทะลุจอทะลุจอ ทะลุจอแน่นอน โอ้โหหนึ่งพันสี่ร้อยสิบบาท เงินรางวัล super mega ได้หมวกหมุนฟรีอีกหนึ่ง โอ้โหหนึ่งพันห้าสิบ หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าบาท ไปลุยเบ็ดสิบต่อเลยจ้า ดึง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 อ้าว อ้าว เข้าฟรีเกมอีกแล้ว เข้าฟรีเกมอีกแล้ว โอ้โห <coughs> นม บอกเลยหลังจากนี้นมแน่นอน นมแน่นอน เฮ้ มาหมดหมดนี้จ้างคงต้องขอตัวลาก่อนนะส่วนใครอยากให้จารีวิวเกมไหนของให้พีจีทุนเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะนี่จะแบบ เล่นเรื่อยๆอะนะ อืม ก๊อกก๊อกก๊อก ปล้นเซฟแบบซิ่งซิ่ง นี่งัดต่อ โดดไปต่อ ก็โดดไปต่อไง งัดไปต่ออีกครับผม งัดต่ออีกนะ โอ้โหไปเก้าร้อยหกสิบเก้า งัดต่อไหมฮะ งัดต่ออีกครับผม ได้กำไรเยอะกว่ารอบแรกหรือเปล่ามาดูกันนะ โอ้โห ดูทรงคงจะใช่ ดูทรงคงจะใช่ รอบเมื่อกี้เท่าไหร่หนึ่งพันห้าร้อยเก้าบาทนะ เกินแล้ว เกินแล้ว โอ้โห ดูดิ <coughs> อื้อหือ อะไรอะ ได้เยอะกว่าเมื่อกี้ไม่กี่บาทเองวะ เอาไปหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้าบาท เออ มา ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ติดตามในช่องจารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะสำหรับวันนี้จารย์พีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า จุ๊บจุ๊บ